ข้อสอบ O-NET คณิตศาสตร์มสาม ข้อที่ แปด เขาบอกว่าถ้าเราจะต้องการดอกไม้ประดิษฐ์จำนวน แปดร้อยแปดสิบ ดอก โดยแต่ละดอกเนี่ยทำจากกระดาษสาที่มีความกว้าง ห้า เซน ยาว เก้า เซน ซึ่งต้องตัดจากกระดาษสาแผ่นใหญ่ขนาดกว้าง ห้าสิบ เซน และยาว เก้าสิบ เซน จะต้องใช้กระดาษสาแผ่นใหญ่อย่างน้อยที่สุดกี่แผ่น ร้านค้าจะขายกระดาษสาแผ่นใหญ่ยกแผ่นเท่านั้น สมมติว่านี่คือกระดาษสาแผ่นใหญ่ก็คือกว้าง ห้าสิบ เอ่อ ยาว เก้าสิบ เซน เราจะตัดออกมาเป็นแผ่นเล็กๆก็คือ ห้า เซน คูณ เก้า เซน ซึ่งอันนี้จะเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ได้ หนึ่ง ดอก เพราะฉะนั้นในการจะหาว่า หนึ่ง แผ่นเนี่ยทำได้กี่ดอกเนี่ยเราก็จะต้องหาพื้นที่ของแผ่นใหญ่ แล้วก็พื้นที่ของแผ่นเล็ก แล้วก็จับมาหารกัน ดังนั้นพื้นที่แผ่นใหญ่ก็คือ ห้าสิบ คูณ เก้าสิบ เก้า คูณ ห้า ได้ สี่สิบห้า เติมศูนย์ไป สอง ตัว ก็คือ สี่พันห้าร้อย ตารางเซนติเมตร พื้นที่ หนึ่ง ดอกที่เราจะตัดออกมาก็คือ ห้า คูณ เก้า ก็เท่ากับ สี่สิบห้า ตารางเซนติเมตร เพราะฉะนั้นจำนวนดอกจำนวนดอกหรือจำนวนแผ่นเล็กที่เราจะตัดได้จาก หนึ่ง แผ่นใหญ่เนี่ยแล้วก็เอาพื้นที่แผ่นใหญ่หารด้วยพื้นที่ของแผ่นเล็กก็คือเอา สี่พันห้าร้อย หารด้วย สี่สิบห้า สี่สิบห้า ตัด สี่สิบห้า ไปก็จะได้ หนึ่งร้อย หมายความว่าใน หนึ่ง แผ่นใหญ่เนี่ยเราจะได้ หนึ่งร้อย ดอก แต่โจทย์บอกว่าต้องการไม้ประดิษฐ์จำนวน แปดร้อยแปดสิบ ดอก เราจะต้องใช้อย่างน้อยกี่แผ่น ซึ่งจริงๆเราก็คำนวณได้แล้ว ก็คือถ้า หนึ่งร้อย ดอกต่อ หนึ่ง แผ่น แปดร้อยแปดสิบ ดอกเราต้องใช้ เก้า แผ่น เพราะว่าร้านค้าจะขายแผ่นใหญ่ยกแผ่นเท่านั้นไม่สามารถตัดแบ่งได้ หรือถ้าเกิดเราต้องการคำนวณตามหลักการคำนวณจริงๆ เราอยากรู้ว่าจะใช้กี่แผ่นก็คือ หนึ่งร้อย ดอกเนี่ยมันต่อแผ่นจำนวนแผ่นแล้วก็เอา แปดร้อยแปดสิบ เนี่ยหารด้วย หนึ่งร้อย มันจะออกมาประมาณ แปดจุดแปดจุดแปด แผ่น แต่เราก็ต้องปัดขึ้นเพราะว่าเป็นการขายยกแผ่น ดังนั้นคำตอบก็คือ เก้า แผ่น นั่นเอง ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ